สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คศสองศูนย์สองห้านะคะ คิดถึง คิดถึงทุกคนก็เลยออกมาไลฟ์สด เมื่อวาน เจอว่า คือเรานี่ พออายุหลัก ห้าสิบปลายๆแล้วเนี่ย เรื่องสุขภาพจำเป็นเลย เมื่อวานที่ กินอาหารที่เราคิดว่าเออดีต่อสุขภาพเช่นอะโวคาโดอย่างเงี้ย เราคิดว่าเออกินอะโวคาโดแล้วจะ โอเคมากสำหรับสุขภาพเนาะ กลับกลายเป็นว่า เหนื่อยเลย เราต้องดูอย่างละเอียดแล้ว <laughs> ว่าคุณประโยชน์ของอะโวคาโด มีอะไรบ้าง และกินได้ปริมาณไหน เมื่อวานนี้ร่างกาย บอกเลยว่า เหมือนกับ อืม เรา เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเราไม่รู้ หลักในการกินของเขาอ่ะ เหนื่อยเมื่อวานเหนื่อยมีอาการเหมือนอาหารเป็นพิษนะ แต่ปกติเราเรากินได้เรากินได้หลายลูกเลยนะอะโวคาโด เสร็จแล้วเมื่อวานปั่น ปั่นหนึ่งลูกแล้วก็กินเนาะ มีอาการผะอืดผะอมแล้วก็ ดีนะมันแบบ ไอ้นั่นได้ ก็ถือว่าก็ต้องเรียนรู้ว่า <laughs> กินได้มากแค่ไหนพออายุขนาดนี้ถ้าเด็กๆก็คงไม่เป็นไรเนาะ <laughs> วันนี้ก็เลย กินอาหารให้หลากหลายขึ้นก็มีพลังกลับมาเหมือนเดิม เมื่อวานกินชนิดเดียวคิดว่าโอเคแล้ว ร่างกายต้องสบายสบายมีแรงมีกำลัง ไม่เหนื่อยไม่อะไรไม่ใช่เลย <laughs> เรียนรู้ประสบการณ์ไปอีกแม้แต่จะวัยนี้ก็ตาม เรื่องสุขภาพสำคัญกันเลยเนาะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ สิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะที่เข้ามา หลายคนก็คง ติดตามเรื่องข่าวสารบ้านเมืองเนาะ โดยเฉพาะสามีนะ <laughs> นั่งดูนั่งฟังตลอดเลย เราก็ฟังอยู่แต่ก็ไม่ได้ นั่นขนาดนั้นเพราะว่าถ้า เราไปฟังมากๆแล้วจิตเรามันก็จะแบบ เครียดอ่ะมันก็เครียดไปกับ ทุกสิ่งอย่างเลยอ่ะ อ่าถ้าจิตใจเรารู้สึกว่าไปอินกับตรงนั้นมากมายเนี่ย ยาวค่ะ ฟังแล้วก็ดูว่าจะ อย่างไร อืม การเมืองก็มีหลายรูปแบบเนาะเราก็ไม่รู้อันนี้ไหนจริงอันไหนเท็จเนาะ อย่างนั้นแหละ แล้วก็อย่างที่เนี่ย อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ใกล้ชายแดน ที่ก็มีข้อพิพาทกันอยู่ตอนนี้ เราอยู่ติดกันเลยกับอุบล หลายๆเรื่อง หลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นภัยทางการเมืองเนาะ <laughs> เรามาคุยเรื่องสุขภาพกันต่อดีกว่า อืม อืม บ้านเพื่อนๆนะปลูกผักสมุนไพรอะไรกันบ้าง หลายคนก็ชอบปลูกนะวันนั้นก็เห็นเด็ก รุ่นๆน่ะ ยี่สิบสามสิบซึ่งเป็นวัยที่เขากำลังสร้างอนาคตตัวเองอยู่เนาะ เพิ่นก็ ปลูก กะเพราอะ เราเคยปลูกนะกะเพรามันบางครั้งก็เกิดบางครั้งไม่เกิดแต่เด็กเขา ทำแบบชำเนาะเอากิ่งชำ เออก็ใช้ได้สิ่งนี้เป็นเป็นไอเดียเลยเป็นข้อคิดที่เรา จะต้องลองอ่ะ <laughs> ใจเรานะเราอยากปลูกใส่กระถางอ่ะเออใส่กระถางแม้แต่บ้านเราจะมีพื้นที่ที่ปลูกได้ก็ช่างอ่ะ อยากจัดเป็นกระถางรูปแบบต่างๆนะ <laughs> ใส่สมุนไพร <laughs> ชนิดละสองอย่างสามอย่างนี่ก็คงดี แล้วตัวนี้มันก็เอาไปใช้ประโยชน์ ที่คนที่อยู่ ใน ในเมืองได้ด้วยเนาะ ต่างจังหวัดก็ทำได้ในเมืองก็ทำได้มันเป็นแบบหลากหลายอ่ะ <laughs> วันนี้ก็ เนี่ยดูที่วันนี้ร้อน ร้อนแล้วมันเหมือนกับจะสโตรกปกติก็ใส่เสื้อสองชั้นละ ร้อนก็เลยต้องถอดออกละ เหมือนจะแบบเหงื่อออกปาบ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 เลยอ่ะ อืม แล้ว ไอ้ที่ถ่ายทอดสดของ หนิงจุฑาทิพย์เนี่ย สังกะสีครับข้างบน <laughs> ร้อนเลย พอเปิดพัดลมมันดีขึ้น มันปรับเปลี่ยนมันปรับเปลี่ยนบรรยากาศปรับเปลี่ยน อากาศแล้วดีขึ้นหายใจโล่ง เต็มปอดเต็มอะไรขึ้นมาเลย ครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมอากาศตอนเนี้ย เมื่อกี้ แดดแดดจัดมากเสร็จแล้วสักพักแดดหายเหมือนฝนจะตก สามีก็ซักผ้าเนาะ ตากปั๊บฝนทำท่าจะตกเก็บเข้าที่ร่ม <laughs> แดดออกแล้วตอนเนี้ย พอเก็บผ้าเสร็จอ้าวแดดออกมา อันนี้ก็คงจะพูด ที่ไม่ใช่สาระอะไรนักหนาเนาะ เพียงแต่มาพบปะ ให้ทราบว่าช่อง JUTATIP เนี่ยคือหน้าตาอย่างนี้เนาะ ในช่วงวัยเนี้ย มีหลายอย่างที่ รำลึกนึกถึงเนาะสมัยรุ่นๆน่ะ เราเข้าเมืองเนาะเราเข้ากรุงเทพเนี่ย เราก็จะชอบ กินอาหารเนาะ กินอาหารที่หลากหลายอ่ะ มันก็ฝึกให้เราได้ดีมากเลย เพราะว่าการที่ไปอยู่ในต่างถิ่นต่างที่เนี่ย เราก็ต้องรู้จักแต่ละภาคของไทยเนาะ อาหารใต้ อาหารเหนือ อาหารอีสาน อาหารภาคกลางเนี่ย เราต้องกินได้หมดอ่ะ เพราะเรามีเพื่อนหลากหลาย <laughs> สมัยก่อนก็ เอ่อ ทำงานมาหลายอย่างเนาะ โรงงานก็ทำ ขายของในห้างก็ทำ ขายของหน้าร้านก็ทำ อืม หลายสิ่งหลายอย่าง จนมาปัจจุบันก็มาทำงานประจำ หา หาตัวตนตัวเอง <laughs> ยืนยันตัวตน แต่ตอนยังเด็กนี่เราจะไม่ได้คิดหรอกว่าเราชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร รู้แต่ว่าเบื่อก็เปลี่ยน <laughs> เบื่อก็เปลี่ยนอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ย วันนี้กลับย้อนคิดถึงเมื่อตอนที่ยังจบม หก ใหม่ๆ แล้วก็วิ่งหางานทำเนาะ สมัยนั้นไม่มีเงินกู้กยศที่จะไปเรียนหนังสือได้ ถ้ามีก็คงไม่ต้องวิ่งเข้าเมืองนะ <laughs> ต้องไปทำงานในเมืองเพื่อจะหาเงินเรียน <laughs> เด็กยุคนี้สบายกว่าเราเยอะ ดีกว่าเราเยอะเลย อืม ก็เห็นช่วงนี้เด็กเขาก็มีกู้กยศกันเนาะ ที่จะเรียนหนังสือมีทุนให้เนาะ รัฐบาลมีทุนให้ก็โอเคละ อืม อยากจะเป็นเลาะเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าขับรถใหญ่ไม่เป็น <laughs> มีแต่มอเตอร์ไซค์แล้วก็สุขภาพอย่างเงี้ย สุขภาพกำลังฟื้นฟูใหม่ ในวัยที่เพิ่งกลับมาดูแลตัวเองนะ ตอนแรกก็โอ๊ยไม่เป็นไรหรอก สักหกสิบก็ค่อยมาดูแลตัวเองก็ได้ ไม่ใช่เลยครับ ห้าสิบขึ้นเนี่ย ต้องเข้มงวดแล้วกับสุขภาพร่างกาย ช่วงป่วยนี่คือห้าสิบขึ้น นี่ก็มาหมายถึงว่ามาให้ข้อคิดให้แนวคิดกับหลายๆคนที่ไม่ระวังรักษาสุขภาพนะ ในการออกกำลังกายเราก็ดูอยู่แต่เราไม่ได้สนใจที่จะไปปฏิบัติหรอก <laughs> ตอนนี้เริ่มแล้ว ไอ้ไหนที่เขามาเต้นมาออกกำลังกายนั่นนี่โน่นเราทำตามหมดเลย <laughs> แต่ก่อนไม่นะ <laughs> เดี๋ยวนี้อันไหนว่าดีอันไหนที่ผ่านตาเข้ามา อันไหนที่เหมือนกับบุญสัมพันธ์กันเนาะก็เข้ามาให้เห็นในช่องในฟีดของเรา เราก็เอาเอาตามเอาตามออกกำลังท่านั้นท่านี้ <laughs> ด้วยความที่ผ่าตัดมาหลายครั้ง สามถึงสี่ สามสี่ครั้งเนี่ย การผ่าตัดนี่ไม่ใช่น้อยเลย ก็เลยว่าโอ้โหจำเป็นจริงๆนะ อาหารกับการออกกำลังนี่เนาะ วันนี้ก็มาทักทายกันค่ะ เพราะว่าไม่ได้มาพูดในไลฟ์สดนานแล้ว <laughs> เออ เป็นไงมั่งคะเพื่อนๆ ทุกคนก็คงมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองเนาะ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ นี่เราก็มาทำในสิ่งที่เราชอบเหมือนกัน <laughs> ค่ะ ค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจเนาะ เจอปัญหาต่างๆที่มันเป็นสิ่งประกอบหลายๆอย่างในชีวิตเนี่ย ก็ ฟังก็ดู แต่ก็ไม่ต้องไปไอ้นั่นกับมันเยอะ <laughs> เพราะไม่งั้นยาว <laughs> มีสิทธิ์นอกได้นะคะ เออ มีสิทธิ์เครียดและ เดี้ยงเป็นไข้ ไม่สบายได้นะ ความเครียดทางจิตก็ไปส่งผลทางกายค่ะ ก็บ๊ายบายแค่นี้นะคะ วันหน้าเจอกันใหม่ ค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> อืม